อีกอันหนึ่งล่ะ ตรงพื้นนะฮะ กบใช่ไหมฮะ
เป็น
หรืออะไรฮะ
กบก็ได้ครับคางคกก็ได้
อือฮึ
ฮะ เรา
อันนี้เราจะเห็นอยู่บ่อย
คือให้สังเกตดีๆว่าจะมีเพียงแค่3ขา
ๆอ่าฮะ
ครับ
อืม
อันนี้เป็นเดิมทีเดียวนี่เป็นปีศาจ
อือฮึ
ฮะเป็นปีศาจคางคกนะอาละวาดไปทั่ว
ครับ อือฮึ
แล้วเสร็จแล้วถูกเจ้าสมุทร
ครับ
ปราบ
อืม
อบรมสั่งสอน
อือฮึ
จนกระทั่งรู้ดีรู้ชั่ว
อืม
สุดท้ายก็เลย ขึ้นมาช่วยชาวบ้าน
อือฮึ
อันนี้เป็นตำนานที่เล่านะครับมาช่วยชาวบ้านโดยการที่
ครับ
ทำให้เกิดความมั่งคั่งร่ำรวยคาบเอา พวกสตังค์เงินทองจากที่มีอยู่ในทะเล
ครับ
เอาขึ้นมาให้
อือฮึ
ให้แต่ละบ้านแต่ละบ้านเนี่ยได้ เอาไปใช้จ่ายแก้ไขความยากจน
อืม อืม
ก็เลยกลายเป็น สิ่งที่เป็นมงคล
อือฮึ
นะคนก็เลยพากันทำเป็น รูปร่างของเขาขึ้นมา
ครับ
เรียกว่าเสี่ยมสู
เสี่ยมสูนะฮะ
มีชื่อเรียกโดยเฉพาะว่าเสี่ยมสู
อือฮึ
ก็เป็นยังไงก็ตามเนี่ยจะต้องมีนิสัย
อืม
เหมือนกับ กบหรือคางคกก็คือต้องหันหน้าเข้าแล้วก็พยายามซุกตามมุมตามซอกตามนิสัยของ
อืม
คางคกหรือกบที่เวลาเข้ามาในบ้านเขาจะไม่ไปยืนอยู่
กลางบ้านหรืออะไร
กลาง บ้านฮะในลักษณะใช่
เขาจะไปอยู่ตามมุมและหันหน้าเข้าหามุม
ใช่ฮะ
ถ้าเราอย่างนี้เราเวลาเราไปตั้ง หันหน้าออกนอกบ้านไม่ได้
ถ้าหันออกนอกบ้านเนี่ยจะเป็นสื่อนัยยะว่าเงินทองเนี่ยจะถูกเขาพัดนำพาออกไป
อือฮึ
เราต้องจับเขาหันหน้าเข้าเสมอ
ครับ
นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่สำคัญ
อือฮึ
ปากเขาเนี่ยจะต้องคาบเหรียญจีนโบราณเอาไว้
อือฮึ
โดยหงายอักษร4ตัวนี้ขึ้นบนเสมอ
อือฮึ
เหรียญนี้หายไม่ได้หลุดไม่ได้
หายก็แปลว่าการเงินถ้าหายไปก็การเงินก็
ครับ ก็แปลว่าไม่มี
อือฮึ
แปลว่าไม่มี แล้วก็ถ้าเป็นของที่
ตัวนี้อืม
ยึดตามหลักโบราณ
ครับ
บนหลังเขาเนี่ยจะมีจุด ที่เป็นดวงดาวเนี่ย7ดวง
อือฮึ อืมตัวนี้มีอยู่
ถึงจะ มีฮะถึงจะถือว่าเป็นสิ่งที่ทำขึ้นใน
อือฮึ
เดินตามแบบโบราณ
ดาวเจ็ดดวงที่ว่ามันหมายถึงอะไรอะฮะ
ดาว7ดวงก็คือดาว9ดวงที่เราพูดถึงดาว1ดาว2ดาว3แต่ดาว7ดวงเนี่ยเป็นดาว แท้ๆที่มีอยู่จริง
อือฮึ
ซึ่งได้แก่ดาวไถ
อือฮึ
ครับส่วนอีก2ดวงที่เป็นดาว8ดาว9มันเป็นดาวผู้ช่วยซึ่งเป็นไม่มีตัวตนมองไม่เห็น
อืม อือฮึอือฮึตัวนี้ทำจากอะไรครับเนี่ย
ตัวนี้ทำ จากโมลาครับ
อะไรนะฮะ
โมลา
โมลาหมายถึง
เป็นชื่อของอัญมณีชนิดหนึ่ง
อือฮึ
ถ้าเรียกเป็นภาษาอังกฤษก็น่าจะเป็นอาเกต
โอเค
ครับ
อืม แล้วมีคือโดยอัญมณีคือผมถามอัญมณีอยู่บ่อยๆเพราะว่าเห็นว่าอัญมณีที่เนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็ได้อ่านหนังสือของอาจารย์อาจารย์ก็จะบอกว่าอัญมณีแต่ละชิ้นเนี่ยมันมีความหมายของมันอยู่
ครับ
ใช่ไหมก็พยายามจะเรียนรู้แล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมกับคุณผู้ชมด้วย
ตัวนี้โบราณนี่จะมีความหมายเน้นหนักไปทางด้านเกี่ยวกับเรื่องความมั่งคั่งร่ำรวย
อือฮึ
ตาม หน้าที่ของเขา
อือฮึ
นะฮะส่วนใหญ่ เคล็ดฮวงจุ้ยเนี่ย 8-90% เนี่ยจะเน้นหนักไปทางด้านเกี่ยวกับเรื่องความมั่งคั่งร่ำรวย
อือฮึครับการวางจะวางบนพรมแดงได้ไหมหรือว่าต้องวางเป็น
ได้ฮะวางบนพรมก็ได้ไม่วางบนพรมก็ได้คือเป็นลักษณะที่เป็นนิสัยของ สัตว์ประเภทคางคกประเภทกบ
อ่าฮะ
เพราะนั้นจะรองรับก็ได้หรือไม่รองรับก็ได้แต่ว่ามีอยู่อย่างหนึ่งที่เวลาตั้งนอกจากจะต้องหันหน้าเข้าเสมอแล้วเนี่ย
ผมเห็น
ต้องไม่สูงจากพื้นเกินไป
อืม
เพราะว่าถ้าสูงเกินไปเนี่ยมันจะไม่ใช่วิสัยของเขา
อืมอืม